ดี พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนทุกท่าน นะครับ วันนี้ พรรคก้าวไกลจะ ขอแถลงข่าวในประเด็น เกี่ยวกับความเห็นของพรรคก้าวไกลต่อ ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับพลังประชารัฐและข้อเสนอต่อการ แก้ไขรัฐธรรมนูญในสถานการณ์ปัจจุบัน ครับ ประการแรกนะครับ พรรคก้าวไกลเห็นว่าการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับ ของพรรคพลังประชารัฐ คือการต่ออายุ ระบอบคสช.หัวใจของวิกฤตรัฐธรรมนูญในปัจจุบัน คือรัฐธรรมนูญ ฉบับ สองห้าหกศูนย์ ของคสช.ที่ออกแบบระบบการเมืองให้มีการเลือกตั้งบังหน้าแต่สร้างกลไกต่างๆโดยเฉพาะการให้อำนาจสมาชิกวุฒิสภา ที่มาจากการคัดสรร ของคสช.ร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยเพื่อสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร ส่งผลให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งได้ โดยขัดแย้งกับเสียงและเจตจำนงของประชาชนส่วนใหญ่ ที่ต้องการกลับสู่ประชาธิปไตย วิกฤตรัฐธรรมนูญดังกล่าว ทำให้สังคมเรียกร้องต้องการให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยประชาชน แต่ที่ผ่านมา พรรคพลังประชารัฐ แกนนำรัฐบาลของระบอบประยุทธ์ ได้เตะถ่วงและขัดขวางการแก้ไข รัฐธรรมนูญ หกสิบ เพื่อตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญ และการแก้ไขประเด็นอื่นๆ ทั้งที่เสนอโดยสส และโดยประชาชนมาโดยตลอด ทว่าปัจจุบัน กลับมาแสดงบทบาทนำ ในการเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราเสียเอง ซึ่งพรรคก้าวไกลมีความเห็นต่อข้อเสนอของพรรคพลังประชารัฐ ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง การเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งครอบคลุมหลายประเด็นหลายมาตรามากนั้น แม้จะมีเนื้อหาปลีกย่อยบางส่วน ดูเหมือนจะดี เช่นการแก้ไขเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพของประชาชน แต่โดยเนื้อแท้แล้ว เป็นเพียงการเสนอแก้ไข รัฐธรรมนูญ หลายมาตรา ให้เกิดความสับสน ปะผุให้แก่รัฐธรรมนูญฉบับคสช.แล้วเบี่ยงประเด็นออกจาก ปัญหาใจกลางของวิกฤตรัฐธรรมนูญ ซึ่งได้แก่ การยกเลิกรัฐธรรมนูญ หกสิบ ให้ประชาชนจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เอง และการยกเลิกอำนาจสว ในการเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการสืบทอดอำนาจคณะรัฐประหาร ข้อที่สอง ท่ามกลางข้อเสนอแก้ไขหลายมาตรา เป้าหมายที่แท้จริงของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับพลังประชารัฐ มีเพียงสองประการ ประการแรกคือแก้ไขระบบเลือกตั้ง ซึ่งคสช.เชื่อมั่นว่าการเสนอแก้ไข ระบบเลือกตั้ง จะเป็นขนมล่อให้นักเลือกตั้งจำนวนมากสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐ และหากเปลี่ยนไปใช้ระบบการเลือกตั้งแบบคู่ขนานได้ โดยมีสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อย คน และลดสสบัญชีรายชื่อ ลงเหลือ หนึ่งร้อย คนนั้น จะทำให้พรรคพลังประชารัฐ ได้เปรียบในการเลือกตั้ง ซึ่งขนาดเลือกตั้งเล็กลง ง่ายต่อการเอาชนะ ด้วยโดยอาศัยอำนาจรัฐ อำนาจเครือข่ายอิทธิพล และอำนาจทุน ประกอบกับเมื่อไม่ต้องนำเสียงของประชาชนทุกเสียง มาคำนวณจำนวนสสพึงมีของแต่ละพรรคการเมืองแล้ว เสียงของประชาชนส่วนใหญ่ซึ่งไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีก ก็จะกลายเป็นเสียงตกน้ำ เป็นเสียงที่ไม่มีความหมาย ประการที่สอง การเสนอแก้บทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โดยยกเลิกเนื้อหาความรับผิดชอบของสส และสว ที่พยายามแปรญัตติเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไข รายการ ของพรบงบประมาณรายจ่ายและการเสนอแก้ไขบทบัญญัติมาตรา หนึ่งแปดห้า โดยยกเลิกเหตุแห่งความรับผิดของสสและสว ที่กระทำการก้าวก่ายหรือแทรกแซงการปฏิบัติราชการหรือการดำเนินงานในหน้าที่ประจำของเจ้าหน้าที่รัฐ และการเข้าไปมีส่วนร่วมในการใช้จ่ายเงินงบประมาณหรือให้ความเห็นชอบในการจัดโครงการใดๆ ของหน่วยงานของรัฐ ยังเปิดช่องให้สสฝ่ายรัฐบาลสามารถ เข้าไปเบียดบังงบประมาณจากภาษีของประชาชน นำมาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนได้ ข้อที่สามนะครับความเห็นของเราต่อการแก้ไขของพรรคพลังประชารัฐ โดยสรุป การเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐซึ่งมีเป้าหมาย ที่แท้จริงอยู่ที่การเบี่ยงเบน ประเด็นออกจากการจัดรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ แก้ระบบเลือกตั้งให้ตนเองได้เปรียบโดยไม่ยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี และเปิดช่องให้ฝ่ายรัฐบาลเข้าไปเบียดบัง นำงบประมาณของประเทศมาใช้ประโยชน์เพื่อประโยชน์ทางการเมืองได้นั้น จึงเพียงเป็นเพียงการต่ออายุให้แก่ระบอบคสช.
ด้วยเหตุนี้ พรรคก้าวไกลจึงขอเรียกร้องไปยังสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและพรรคการเมืองทั้งหลาย อย่าได้ร่วมสังฆกรรมกับละครแก้รัฐธรรมนูญฉากนี้ของพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งไม่ได้นำประเทศออกจากวิกฤตรัฐธรรมนูญ ไม่ได้นำไปสู่การคืนอำนาจให้ประชาชน ไม่นำไปสู่อะไรเลยนอกจากเป็นการปูทางให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัย สำหรับข้อเสนอในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ของพรรคก้าวไกลนั้น พรรคก้าวไกลขอเรียกร้องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและพรรคการเมืองทั้งหลาย หันกลับมาสู่แนวทางการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ โดยสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน โดยเริ่มต้นจากการผลักดันให้ร่าง พระราชบัญญัติการออกเสียงประชามติ ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาโดยเร็วที่สุด จากนั้นก็ผลักดันให้เกิดการลงประชามติขอความเห็นชอบของประชาชน ผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ เพื่อยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับคสช.และจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยผ่านการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญ ที่ไม่มีการจำกัดอำนาจสูงสุดของประชาชน ดังนั้นพรรคก้าวไกลขอคัดค้าน หากจะมีการตกลงกัน ให้เตะถ่วงการพิจารณาร่างพระร่างพระราชบัญญัติออกเสียงประชามติ ที่ค้างอยู่ แล้วเลื่อนวาระการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรายมาตรา มาพิจารณาก่อน ในการประชุมร่วมของรัฐสภา ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้ การเปิดทางไปสู่การทำประชามติ ยกเลิกรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ต้องมาก่อนการแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา สำหรับการแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรายมาตรานั้น ในสถานการณ์ปัจจุบัน พรรคก้าวไกลเห็นว่า ต้องมุ่งเน้นไปที่การปิดสวิตช์สว ยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีก่อน เป็นอันดับแรก ความพยายามในการแก้ไขระบบเลือกตั้งหรือแก้ไข ในประเด็นปลีกย่อยอื่นๆที่ดูดี แต่ไม่มีการปิดสวิตช์สวนั้น ย่อมไม่มีความหมาย ต่อการยุติการสืบทอดอำนาจของคณะรัฐประหาร การไปร่วมเล่นเกมแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่พรรคพลังประชารัฐ นำมาล่อ โดยไม่สามารถยกเลิกอำนาจเลือกนายกของสว ย่อมมีความหมายเพียงการช่วยต่ออายุ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเท่านั้น พรรคก้าวไกลขอให้ผู้แทนราษฎรทั้งหลาย ร่วมมือกับประชาชนยุติรัฐธรรมนูญของคณะรัฐประหารยุติการต่ออายุคสช.คืนอำนาจให้ประชาชนอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณครับ สื่อมวลชนมีคำถามเชิญครับ ในประเด็นเรื่องการยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกใช่ไหมครับ เรายังเชื่อมั่นนะครับว่ามาถึงปัจจุบันเนี่ย อำนาจอันนี้ของสวเนี่ยไม่มีความชอบธรรมใดๆแล้วนะครับ ในสังคม ทางสวเองเนี่ยก็ทราบดีแล้วก็หลายท่านที่ผ่านมาเนี่ย ก็แสดงความเห็นนะครับที่พร้อมที่จะยกเลิกอำนาจนี้ ขอให้เพียงแต่นะครับสส ทุกพรรคการเมืองนะครับไม่ใช่เฉพาะพรรคฝ่ายค้าน หากมุ่งมั่นจริงๆที่จะผลักดันเรื่องนี้ นะครับ ร่วมมือกับประชาชนร่วมมือกับสังคมผมคิดว่ามีทางที่จะยกเลิกได้ต้องยืนยัน นะครับเรื่องนี้ ถ้าสสยืนยันว่าจะไม่มีการยอมที่จะแก้ รัฐธรรมนูญมาตราอื่นเลยหากไม่มีการแก้เรื่องนี้ก่อน อันนี้ทำได้อย่าลืมนะครับ อำนาจสสเสียงสสก็มีส่วนสำคัญเสียงสสที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็มีส่วนสำคัญ ในการยุติการแก้รัฐธรรมนูญทุกมาตราเลยนะครับเรื่องนี้ขึ้นอยู่กับเจตจำนงความมุ่งมั่น นะครับว่าให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรกันแน่ซึ่งเรายืนยันนะครับว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดจะแก้เรื่องอะไรก็แล้วแต่แก้ได้แต่แก้เรื่องนี้ไม่ได้เรื่องเดียว ไม่มีความหมาย
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับว่ามันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสวคือกรณี ที่เราจะยื่นร่างเนี่ยนะครับวาระที่หนึ่งเนี่ยมันจะต้องใช้เสียงของสวหนึ่งในสาม เรื่องนี้นะครับทางพลังมันไม่ใช่แค่เฉพาะฝ่ายค้านนะครับทางฝ่ายรัฐบาลต่อให้ยื่นไปนะครับมันก็ต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสาม จุดนี้เองมันก็เป็นจุดที่ยิ่งสะท้อน ให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นปัญหาอย่างไร และทำไมเราจำเป็นต้องแก้ไขปรับปรุง แต่การแก้ไขปรับปรุงมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแก้ไขเฉพาะในส่วนของการเลิกหนึ่งในสามเท่านั้น แต่มันยิ่งเน้นย้ำว่าสวไม่มีความชอบธรรมอะไรเลย กลับไปที่ รัฐธรรมนูญกลับไปที่การเลือกตั้งไม่มีประชาชนคนไทยในประเทศนี้แม้แต่คนเดียวได้มีโอกาสเลือกสวนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นั่นคือจะความจำเป็น ว่าทำไม ที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลเราจึงพยายามหาทางออกและการหาทางออกของเราคือการกลับไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คืนอำนาจให้ประชาชนเป็นผู้จัดทำรัฐธรรมนูญนะครับจะได้หาทางออกกันว่าสังคม นี้นะครับจะหาทางออกกับเรื่องรัฐธรรมนูญอย่างไรนะครับ มีท่านใดจะเพิ่มเติมอีกไหมครับ
จริงๆขอเสริมสักเล็กน้อยนะครับ แน่นอนนะครับการ ยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกเป็นเรื่องยากต้องช่วยกันผลักดัน แต่ยังมีความเป็นไปได้ และที่มีความเป็นไปได้ มากกว่าอีกคือการผลักดันให้มีการลงประชามติอย่าลืมนะครับว่าทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นสวเองนะครับ ตอนที่คว่ำการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ที่ผ่านมาก็อ้างว่าขอให้ไปลงไปจัดทำประชามติถามประชาชนก่อน ทุกคนไม่มีใครปฏิเสธเรื่องนี้แล้วยกเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้าง นะครับในการ ขัดขวางการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ดังนั้น ไม่มีเหตุผลใดถ้าพรบประชามติผ่านการพิจารณาซึ่งเหลืออีกแค่นิดเดียวนะครับเราใช้เวลาอีกไม่กี่วันก็จบสามารถจบภายในเดือนนี้ได้ด้วย เมื่อประกาศบังคับใช้นะครับ เราสามารถจัดทำประชามติได้เร็ว ภายในเดือนนี้ภายในปีนี้ นะครับ และการผลักดันให้เกิดการลงประชามติ ก่อนที่จะเสนอ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีการจัดตั้งสสรนั้นจะเป็นหลักประกัน สำคัญนะครับหากเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขึ้นภายในเร็วๆนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเราผลักดัน การแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีสสรก่อนโดยที่ยังไม่มีการจัดทำประชามติอันดับแรกก็ต้องถูกท้วงถูกคว่ำโดยอ้างว่าต้องไปทำประชามติก่อน และต่อให้ผ่านไปได้เรื่อยๆก็จะใช้กระบวนการเวลา ใช้เวลาพอสมควรนะครับซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็อาจจะ คว่ำไปอีกนะครับแต่ถ้ามีการผลักดันให้ทำประชามติ ก่อนนะครับมีกฎหมายรองรับ แล้วก็เสนอให้รัฐบาล ทำประชามติได้สำเร็จเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นยุบสภา เราก็อาจจะ ลงประชามติพร้อมๆกับการจัดการเลือกตั้งทั่วไปได้หรือหากมีการหากรัฐบาลลาออกรัฐบาลที่มาทำหน้าที่ชั่วคราว นะครับหลังจากนั้นก็สามารถจัดทำประชามติได้นะครับอันนี้เป็นเส้นทางที่ มีความมั่นคงแน่นอนกว่านะครับ
แต่ตอนนี้มันมีกระบวนการที่จะ ยื้อไม่ให้ เรื่องนี้มันเดินหน้าต่อไปล่ะ
ก็ตอนนี้มีข่าวนะครับ ว่าอาจจะมีการเสนอให้การประชุมร่วมของรัฐสภาที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบสอง มิถุนายนหรือ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนี่ย เป็นการประชุมวาระพิเศษ โดยยก นะครับ โดยยกเอาวาระเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราขึ้นมาพิจารณาก่อน แทนที่จะพิจารณาวาระที่ค้างอยู่ คือร่างพรบประชามตินะครับ ซึ่งนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลคิดว่า ยอมรับไม่ได้นะครับ ยอมรับไม่ได้ ถือว่าเป็นการสมคบคิดกัน หากพรรคการเมืองฝ่ายไหนก็แล้วแต่ไปยอมตกลง ที่จะเปลี่ยนวาระการประชุมแบบนี้ ถือว่าเป็นการสมคบคิดกันหลอกลวงประชาชน
มีท่านใดจะถามเพิ่มไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งว่าในส่วนของพรรคก้าวไกล เราไม่คิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญที่กำลังทำอยู่เป็นการ จะถามไหม เป็นการแก้วิกฤตที่กำลังเกิดขึ้น นะครับวิกฤตของเราเนี่ยมันมีหลายอย่างมันมีตั้งแต่ที่มาของสวอำนาจในการเลือก ของสวที่มีต่อนายกรัฐมนตรีปัญหาในเรื่องขององค์กรอิสระปัญหาในเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญและก็ยังมีปัญหาอีกจำนวนมากที่ทำให้เรามาสู่วิกฤตในปัจจุบัน การแก้รัฐธรรมนูญเพียงแค่เพื่อแก้เช่นแก้เรื่องระบบเลือกตั้งแก้ในเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วก็อาจจะแก้เรื่องสิทธิ์บางอย่างเนี่ย มันไม่ได้นำไปสู่การแก้ปัญหารัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงนะครับดังนั้นเนี่ยการแก้แบบนี้เป็นแค่เพียงการสมคบคิดกัน เพียงเพื่อ ทำลาย เสียงของประชาชนเพียงเพื่อทำให้เสียงของประชาชนตกน้ำการทำให้เสียงของประชาชนตกน้ำคงไม่ใช่ทางออก ของประเทศนี้ที่จะเป็นสังคม ที่มีระบอบประชาธิปไตยที่เข้มแข็งได้ที่ทำให้เสียงของประชาชนเป็นใหญ่ได้นะครับก็หวังว่ากระบวนการทั้งหมดนะครับจะถูกหยุดเราในฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะพรรคการเมือง ที่ยืนหยัดมาโดยตลอดในการต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยเรามีหน้าที่ที่จะหยุดกระบวนการนี้นะครับและก็หวังว่าเราจะใช้กระบวนการของรัฐสภาเพื่อ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับให้เป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นของพี่น้องประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริงนะครับ นี่คือบทสรุปของการแถลงในวันนี้ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านมากนะครับ พี่พี่ต๋อมจะเพิ่มไหม
ครับ
ครับ
เอ่อ ก็สำหรับพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับก็จะมีการประชุมหัวหน้าพรรคกันพรุ่งนี้ นะครับ เราเองพรรคก้าวไกลก็คงจะนำข้อเสนอ เรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้าน ไม่ว่าจะเสนอให้มาเน้นให้ความสำคัญมากที่สุดกับการทำประชามติ นะครับกับการแก้รายมาตราที่ให้ความสำคัญอันดับแรกกับ การแก้ไขยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองอำนาจสวในการเลือกนายกนะครับเพราะว่าก็อย่างที่แถลงไปก็คือว่าการแก้เรื่องอื่นไม่มีความหมายเลยถ้าเรื่องนี้ไม่สำเร็จนะครับ เราเองจริงๆแล้วถามว่า เห็นด้วยไหมกับหลายๆอย่างนะครับที่เป็นเป็นปลีกย่อยที่มีการเสนอกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นร่วมรัฐบาลในการที่จะ แก้ไขปรับปรุงสิทธิเสรีภาพหรืออะไรต่างๆนะครับแต่เราเห็นว่านั่นมันเป็น เรากำลังหลงประเด็นและอยู่ในเกมของพรรคพลังประชารัฐที่ชวนกันหลงทางนะครับเราอยากแก้เยอะแยะพรรคก้าวไกลไม่ได้เห็นด้วยกับระบบเลือกตั้งปีหกสิบแน่นอนเราก็มีข้อเสนอ เกี่ยวกับระบบเลือกตั้งที่ควรจะเป็นนะครับเราอยากจะเสนอให้ยกเลิกวุฒิสภาไปเลยให้ใช้ระบบสภาเดียวเราอยากจะปฏิรูป องค์กรอิสระทุกองค์กรรวมถึงศาลรัฐธรรมนูญให้ที่มานะครับยึดโยงกับอำนาจของประชาชนมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยและ ถูกตรวจสอบถ่วงดุลได้เราอยากที่จะ ปฏิรูปสถาบัน ตุลาการนะครับให้ตรวจสอบถ่วงดุลได้และยึดโยงกับประชาชนอยากทำหลายๆอย่างแต่ เรามองว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่จะ เอาเรื่องประเด็นรายมาตราที่เป็นประเด็นปลีกย่อยแบบนี้เนี่ย เข้ามาสู่การพิจารณาในสถานการณ์แบบนี้นะครับเรื่องแบบนี้หลายเรื่องควรจะเป็นเรื่องที่ประชาชนจะไปพิจารณาตัดสินกันว่าจะเอาแบบไหนผ่านสสร นะครับ
ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านมากนะครับขอบคุณครับ